สิบ ความลับสุดทึ่งของอารยธรรมโบราณที่คุณต้องไม่พลาด สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ สิบ ความลับสุดทึ่งของอารยธรรมโบราณที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน รู้ไหมว่ามหาพีระมิดแห่งกิซ่าถูกสร้างขึ้นจากหินปูนมากกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน แต่ละก้อนหนักเฉลี่ย สองจุดห้า ตัน ยากจะเชื่อว่าสมัยนั้นจะยกและวางเรียงได้ ชาวสุเมเรียนเป็นผู้คิดค้นระบบเลขฐาน หกสิบ เมื่อ สี่พัน ปีก่อน ซึ่งเป็นหลักฐานของระบบเวลาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ อารยธรรมมายาคำนวณปีสุริยคติได้แม่นยำถึง สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองศูนย์ วัน ใกล้เคียงกับค่าปัจจุบันที่ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสอง วันมากอย่างน่าทึ่ง โมเฮนโจดาโรเมืองโบราณในลุ่มแม่น้ำสินธุมีระบบระบายน้ำและสุขาภิบาลล้ำสมัยเมื่อ สี่พันห้าร้อย ปีก่อนดีกว่าบางเมืองในยุคปัจจุบัน กลไกแอนตี้คีเทราคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกอายุ สองพัน ปี ใช้คำนวณตำแหน่งดวงดาวและปฏิทิน เสาเหล็กแห่งเดลีในอินเดียมีอายุกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปี แต่แทบไม่เป็นสนิมเลย นักวิทยาศาสตร์ยังไขปริศนาองค์ประกอบไม่ได้ นาสกาไลน์ภาพลายเส้นขนาดยักษ์บนทะเลทรายเปรูสร้างขึ้นเมื่อ สองพัน ปีก่อน มองเห็นได้ชัดเจน จากทางอากาศยังไม่รู้ว่าสร้างมาเพื่ออะไร ชาวโรมันผลิตคอนกรีตที่แข็งแรงทนทานจนสิ่งก่อสร้างหลายแห่งยังอยู่มาถึงทุกวันนี้ สูตรลับบางอย่างหายไปตามกาลเวลา เกรทซิมบับเว อาณาจักรโบราณในแอฟริกาสร้างกำแพงหินขนาดมหึมา โดยไม่ใช้ปูนสอ เทคนิคการก่อสร้างยังเป็นปริศนา รูปปั้นโมไอบนเกาะอีสเตอร์ มีน้ำหนักเฉลี่ย สิบสี่ ตัน ยังไม่มีใครรู้ว่าชาวเกาะเคลื่อนย้ายและยกรูปปั้นเหล่านี้ได้อย่างไร อารยธรรมโบราณยังคงเต็มไปด้วยปริศนาและความมหัศจรรย์ รอให้เราค้นพบอีกมากมาย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าทึ่งอื่นๆอีกนะครับ